สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งราคาดีๆ ได้เป็นตัวรถรุ่นยอดนิยม ต้องห้ามพลาดสำหรับตัวคันนี้ค่ะ Toyota Fortuner รุ่นท็อปรถปี 2010 ที่สำคัญวันนี้งบราคาไม่ถึง 500,000 บาท และคันนี้จะสวยขนาดไหนมีออปชันอะไรกันบ้าง เดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอยู่กับตัวรถครอบครัว 7 ที่นั่งได้เป็นตัวโฉมหน้ายักษ์ ซึ่งคันนี้เขาได้เป็นตัว Toyota Fortuner รุ่น 3.0V ขับ 2 รถปี 2010 เกียร์ออโต้ ตัวรถนะคะได้เป็นตัวสีบรอนซ์ทองสภาพสวยสภาพดีที่สำคัญวันนี้มาในงบราคาพิเศษอีกด้วย จากราคาหน้าป้ายปกติ 519,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษ เหลือเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครที่กำลังมองหารถยนต์สภาพสวยๆไปใช้งาน ต้องห้ามพลาดสำหรับตัวคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวปุ่นจะพามาชมด้านหน้าตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันสำหรับตัวรถด้านหน้าคันนี้นะคะ เขาก็จะได้เป็นตัวโฉมหน้ายักษ์สภาพสวยสภาพดี และสำหรับตัวด้านหน้าของเขากระจังหน้าก็จะได้เป็นตัวรังผึ้ง2ชั้นแบบนี้รับกับตัวโลโก้ของตัว Toyota ค่ะกรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ได้เป็นตัวเลนไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อย ด้านล่างตรงกันชนนี้ก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับตัวชุดสเกิร์ตนะคะ แต่งมาให้แล้วถึงรอบคัน ด้านหน้าตรงนี้ก็ยังมีเป็นตัวชุดไฟตัดหมอกที่มีมาให้ถึงคู่หน้ากันอีกด้วยค่ะ และเดี๋ยวบุญพามาชมกันต่อที่ด้านข้างตัวรถของคันนี้ค่ะ เวลาโดนแดดนะคะ บอกได้เลยว่าสีดูสวยดูสว่างมากๆ ด้านข้างตัวรถคันนี้สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาเลยค่ะ และสำหรับตัวล้อแม็กของเขานะคะ ลูกค้าเก่าเขาได้ไปเปลี่ยนเป็นตัวล้อแม็กซิ่งมาให้ ล้อแม็กสภาพสวยสภาพดีใส่แล้วดูเท่ดูลงตัวเข้ากับตัวรถมากๆค่ะ และซีรีส์ยางของคันนี้เขาก็จะได้ใช้เป็นตัว 265/50 ขอบ 20 นั่นเอง และสำหรับตัวบันไดด้านข้างตัวรถคันนี้เขาก็มีมาให้เดิมจากโรงงาน บันไดสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักค่ะ บันไดนี้แข็งแรงและคงทนมากๆ และสำหรับตัวสีรถด้านข้างนะคะ ก็ได้เป็นตัวซีลซอกด้านข้างประตูสภาพสวยสภาพดี หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นซีลการพ่นซอกค่ะ และรอยเม็ดอาร์คด้านบนนี้เขาก็ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ ภายในตัวรถคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวสีเทาค่ะ คอนโซลสภาพสวยสภาพดีตัดกับตัวสีเบจ ด้านในคอนโซลนี้ก็มีเป็นตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กที่มีมาให้ถึงคู่หน้า คอนโซลด้านบนไม่มีร่องรอยของรอยเล็บสัตว์อีกด้วย และสำหรับตัวจอ Android นี้เขาก็ได้เป็นตัวจอ Android ที่ลูกค้าเก่าติดตั้งมาให้ค่ะ ฟัง AM FM วิทยุ MP3 ได้ตามปกติ และสำหรับตัวแอร์ด้านล่างนี้เขาก็ได้เป็นตัวแอร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับตัวจอแสดงผลแบบดิจิตอลใช้งานง่ายใช้งานสะดวกมากๆนั่นเอง แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน ตัวเกียร์คันนี้ก็จะได้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันได เป็นเกียร์ออโต้แบบ 4 สปีดมาแล้วนั่นเองค่ะ ตัวเบาะของเขานะคะ ก็จะได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการฉีกหรือว่าการขาดอีกด้วย เดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวด้านท้ายตัวรถคันนี้กันต่อค่ะ ด้านท้ายตัวรถคันนี้นะคะ สีสวยเรียบเนียนเสมออีกเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาค่ะ ด้านบนนี้เขาก็จะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ที่มีเป็นตัวไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้อีกด้วย ด้านท้ายของเขาได้เป็นกระจกแบบไร้ฝ้ากระจกทุกบานสภาพสวยค่ะ เป็นกระจกเดิมๆมาจากโรงงานโตโยต้าและสำหรับตัวไฟท้ายของคันนี้ก็ได้เป็นตัวไฟท้ายของ Fortuner โฉมหน้ายักษ์ตรงรุ่นมาเลย ไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านล่างกันชนนี้ก็มีเป็นตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยที่มีมาให้ถึง 2 ตำแหน่ง ด้านหลังนี้ก็มีเป็นตัวสเกิร์ตมาให้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวปุ่นพามาชมซีลซอกด้านท้ายของคันนี้กันบ้าง สำหรับตัวซอกด้านท้ายของคันนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆ สติกเกอร์เหรียญบาทสภาพสวยไม่มีการพ่นสีหรือสาดสีมาทับค่ะ ด้านบนตรงนี้หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการแกะหรือว่าการไข ภายในเพดานของเขานะคะ ก็จะได้เป็นตัวเพดานที่มีแอร์ราวมาแล้วทั้งหมด 3 แถวตอน ตัวเพดานสภาพสวยไม่มีคราบรอยน้ำรั่วและไม่มีคราบยัน ตัวเบาะทั้งหมด 3 แถวตอนนะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจทั้งหมดไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด เบาะแถวตอนที่ 3 นี้สามารถพับขึ้นด้านข้างได้เป็นสไตล์ Fortuner ค่ะ และสำหรับเวลาพับเบาะขึ้นไปแล้วนะคะ เราก็จะมีที่เก็บสัมภาระให้เยอะแบบนี้เลย มาค่ะ เดี๋ยวปุณพามาชมสำหรับตัวสีรถฝั่งคนขับกันบ้าง สำหรับสีรถฝั่งคนขับนะคะ สีสวยไม่แพ้กันค่ะ สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้ม เส้นสายลายสปอร์ตตรงนี้ก็ยังอยู่ครบ และสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนขับกันบ้าง ซอกด้านข้างประตูฝั่งคนขับนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานตรงนี้ก็ยังอยู่ครบ รอยตอกโตโยต้าเดิมๆก็ยังอยู่คมเด่นชัดค่ะ ภายในด้านบนนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คค่ะ ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอแบบนี้อีกเช่นเดียวกัน และสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างก็ได้เป็นตัวซีลซอกเดิมๆค่ะ ร้านของเรารับประกันนะคะรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย้อมแมวมา 100%นั่นเอง ตัวแผงด้านข้างของคันนี้เขาก็ได้เป็นตัวตกแต่งไปด้วยลายไม้ค่ะ ด้านในนะคะ สภาพสวยมาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 4 บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ และสำหรับตัวกระจกมองข้างของคันนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้าอีกด้วยนั่นเอง ตัวพวงมาลัยของคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวพวงมาลัยที่สภาพสวยมากๆค่ะ ไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าร่องรอยของการถูมือมา ตรงกลางนี้เขาก็ได้เป็นตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กที่มีมาให้ถึงคู่หน้า ส่วนตัวพวงมาลัยของเขาจะได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ด้านซ้ายมือจะได้เป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด ฝั่งขวามือนี้ก็จะได้เป็นตัวระบบ Cruise Control นั่นเองค่ะ เวลาใช้งาน Cruise Control นะคะ บอกได้เลยว่าช่วยลดอาการเมื่อยอาการล้าให้เราไปได้เยอะเลย และสำหรับตัวเบาะฝั่งคนขับก็ได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจสภาพสวยสภาพดีไม่มีฉีกไม่มีขาดอีกเช่นเดียวกันค่ะ เบาะฝั่งคนขับนี้เขาก็ได้เป็นตัวปรับไฟฟ้ามาถึง 8 ทิศทางอีกด้วย รถสวยออปชั่นครบๆมีมาให้แล้วค่ะ งบราคาพิเศษเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้น และเดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆไปชมห้องเครื่องของคันนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ เขาก็ได้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3.0 ลิตร ได้เป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลมาแล้วเรียบร้อย ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน ได้ใช้เป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลมาอีกด้วย คันนี้นะคะ พร้อมขับพร้อมใช้งาน ซีลเส้าด้านข้างรอยไม้กวาดเดิมๆ สติกเกอร์มอก.แผ่นเพจเดิมหัวหมุดเดิมไม่มีร่องรอยการแกะหรือการย้ายแผ่นเพจคานด้านหน้าของเขาก็ได้เป็นตัวรอยสลัก L รอยสลัก R สติกเกอร์เหรียญบาทนะคะ ด้านหน้าตรงนี้รอยตอกเลขจากโรงงานก็ยังอยู่ครบค่ะ ซีลเส้าด้านข้างฝั่งคนขับเขาก็จะมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ ABS อีกด้วย หัวน็อตฝากระโปรงคันนี้ค่ะ สภาพสวยไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงาน สติกเกอร์เหรียญบาทรอยตอกโตโยต้ารอยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยแบบนี้เลยค่ะ สติกเกอร์นะคะที่มีมาให้เดิมจากโรงงานตรงนี้ก็ยังอยู่อีกด้วย ไม่มีการพ่นสีสาดสีมาซ้ำค่ะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ วันนี้ปุ่นจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้เพียง 499,000 บาทเท่านั้นเอง ได้เป็นตัวรถครอบครัวปี 2010 โฉมหน้ายักษ์มาแล้วเรียบร้อย พี่ๆ คนไหนที่กำลังสนใจหรือว่าตามหาหน้ายักษ์อยู่ บอกได้เลยว่าต้องรีบติดต่อหาปุ่นด่วนๆค่ะ 0886059138 หรือ @car988 เมียด้านหน้า และสำหรับพี่ๆ คนไหนที่ชอบคลิปนี้ วันนี้ปุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ่นด้วยค่ะ คลิปนี้ปุ่นต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ